สวัสดีครับ วันนี้เรามีคอนโด Family Park มาให้คุณเป็นเจ้าของนะครับ ห้องนี้เป็นห้อง หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ ขนาดพื้นที่ประมาณ สามสิบ ตารางเมตร เป็นห้องมุมนะครับ อยู่สงบเงียบอยู่ที่ตึกบีชั้น สอง ห้องนี้เป็นห้องที่ผมรีโนเวทใหม่มากับมือเลยนะครับ มีเฟอร์นิเจอร์ให้ครบครันไม่ว่าจะเป็นเตียงนอนที่นอนตามภาพที่คุณเห็นทั้งหมดเลยนะครับ คุณย้ายกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลย สิ่งอำนวยความสะดวกก็จะมีสระว่ายน้ำ มีรปภ มีที่จอดรถครบครัน มีกล้องวงจรปิดนะครับ ร้านอะไรที่คุณจะต้องการมีหมดนะครับ ตู้ เอ ที เอ็ม ซักรีด ร้านสะดวกซื้อ ร้านเสริมสวย ร้านกาแฟ ร้านนวดนะครับ ส่วนทำเลก็จะอยู่ไม่ไกลจากลาดพร้าว แปดสิบ นะครับ การเดินทางสะดวกมากๆ คุณจะมาจากทางรัชดา ลาดพร้าว ห้วยขวาง สุทธิสาร แยกเปล่งใจพระรามเก้าก็เข้ามาได้หมดนะครับ ถ้าเกิดว่าจากปากซอยลาดพร้าว สี่สิบแปด คุณเข้ามาก็นั่งมอเตอร์ไซค์มาประมาณ สิบ บาท จาก เอ็ม อาร์ ที สุทธิสารก็ประมาณ สอง กิโลนะครับ เข้ามาปุ๊บนะครับ ก็เดินขึ้นมาชั้น สอง อยู่ห้องมุมใกล้ๆเลยนะครับ สำหรับคอนโดห้องนี้นะครับ ราคาก็อยู่ประมาณล้านกว่าบาทเท่านั้นเอง คุณสามารถเป็นเจ้าของได้โดยการผ่อนเดือนละประมาณ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง คุณมีเงินเดือนประมาณ หมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น คุณก็สามารถที่จะวางแผนที่จะซื้อคอนโดนี้ได้ เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นทำงานนะครับ รับรองได้ว่าคอนโดนี้นะครับ สวยถูกใจคุณแน่นอนนะครับ สำหรับใครที่สนใจก็สามารถจะติดต่อมาตามรายละเอียดที่ผมขึ้นให้ได้เลยนะครับ ผมขอบคุณมากครับ